หวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนก็มีความคึกคักเช่นกันนะครับ โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มีการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2563 นะครับก็เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ที่สวนสาธารณะหนองจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ นี่ก็มีความสวยงามอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ใช้เป็นสถานที่ในการจัดประเพณีลอยกระทงประจำปี 2563 ซึ่งเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็จัดขึ้น โดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับทางนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ
โดยภายในงานนะคะได้มีการประกวดกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศการจัดแสดงแสงสีเสียงงานลอยกระทงท่ามกลางมาตรการจัดการรักษา มาตรการในเรื่องของโควิด -19 นะคะของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัดค่ะซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ครับ ครับแต่ละที่